ล่าสุด ‘หนุ่มเสก เสกสรร หลังใช้ชีวิตใหม่ เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในความทรงจำของใครหลายคนสำหรับ ‘หนุ่มเสก เสกสรร ชัยเจริญ ผู้ขับกล่อมเสียงเพลงรุ่นบุกเบิกของค่ายคีตา เจ้าของบทเพลงชื่อดังอย่างใจบางๆ หรือรักเธอแต่เธอไม่รู้ โดย ‘หนุ่มเสก เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการถ่ายแบบและงานแสดงภาพยนตร์ ต่อมาจึงเข้าสู่วงการเพลง ซึ่งได้มาจากการไปร่วมรายการคอนเสิร์ตของ เจ เอส แอล โดยทางบริษัทได้ฟังเสียงร้องก็ชอบใจ จึงเรียกเข้าไปพบ เมื่อทาง เจ เอส แอล ก่อตั้งบริษัทคีตาขึ้นมาพอดี ‘หนุ่มเสก จึงได้เป็นนักร้องคนแรกของค่าย และได้ตั้งชื่อวงในการให้ว่า ‘หนุ่มเสก เนื่องจากเสกสรรมีชื่อเล่นว่าหนุ่ม โดยอัลบั้มชุดแรกวางแผงในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ในชื่อว่า ดนตรีออกเดิน มีเพลงดังคือ รักเป็นดั่งต้นไม้ และออกอัลบั้มกับคีตาอีกสามชุด ก่อนย้ายเข้าสังกัดแกรมมี่ โดยออกอัลบั้มอีกประมาณสี่ชุดก่อนออกจากวงการ เพื่อไปทำเกี่ยวกับร้านอาหาร แต่เปิดไปได้ระยะหนึ่งก็ปิดตัวลง โดย ‘หนุ่มเสก มีผลงานแสดงภาพยนตร์และละครหลายเรื่อง โดยมีผลงานที่สร้างชื่อคือละครเรื่อง สุดแต่ใจจะไขว่คว้าทางช่องสาม ‘หนุ่มเสก ใช้ชีวิตคู่สมรสกับจิรนันท์ชัยเจริญ มีบุตรด้วยกันสองคน ปัจจุบัน ‘หนุ่มเสก ทำงานอยู่ที่โรงละคร คิงเพาเวอร์ กับงานเชิดหุ่นละครเล็ก และยังเป็นผู้อำนวยการแสดงในโรงละครอักษรา โดยตนเคยประกาศไว้ว่าจะเลิกเข้าวงการบันเทิงอย่างถาวร แต่อย่างไรก็ตาม ‘หนุ่มเสก ยังรับงานการเข้าแสดงบางส่วนหากมีโอกาส บอกได้เลยว่าในชีวิตผมนอกจากคุณพ่อคุณแม่ ผมคิดว่าป๋าเปรมเป็นผู้ที่มีบุญคุณอีกคนในชีวิตที่ให้การสนับสนุน ให้การช่วยเหลือทุกอย่าง